คือจะเฮ็ดให้มันต่อเนื่องนะครับสิบ่ให้มันขาด
อืมครับ
จะให้มันสามารถหมุนได้ไผมาซื้อลูกค้ามาซื้อ ก็คือมีตลอด
มีตลอดนะพ่อ
ครับผม
โอ้
จะมี อีกรุ่นหนึงสิรุ่นน้อยก็แบบคุณไล่ๆๆกันขึ้น
รุ่นนี้ อายุเท่าไหร่ครับพ่อเนี่ย
นี่ประมาณเกือบเดือนแล้วครับนี่
เกือบเดือนแล้วเนาะโอ้เป็ดบาวารี่ผสมเป็ดบ้าน
ครับผม ตัวนั้นก็ประมาณ2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่งเนาะครับ
โอ้ยบ่แม่นประมาณเดื
ประมาณเดือนหน่อยๆ
อนกว่าเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งเนาะ
ประมาณ
อันนี้ก็เกือบสองเนาะ
ครับประมาณเกือบ 2ครับ
เบิ่ง อ๋อเป็นรุ่นๆไว้เลย
เป็นรุ่นมันจะไล่ไล่กันขึ้น
ไล่ๆกันขึ้น สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวโอลูกเกษตรในช่องตามรอยเกษตรมาแล้วครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิงฟาร์มเป็ดนะครับ เพิ่นเลี้ยงเป็นอาชีพครับ แล้วก็
อาชีพเสริม
อาชีพเสริมนะครับก็มีรายได้นะครับ หมุนเวียนนะครับ ตลอดปีนะครับ
อาชีพเสริมแต่มีงานประจำอยู่แล้ว
ครับ ครับผมเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มไปรู้จักกับพ่อเพิ่นครับ
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้คุณพ่อแนะนำตัวหนะครับชื่อหยังนะครับพ่อ
ผมชื่อไอ้วันชัยวราคำครับผมกับของแหม่มฟาร์มครับชื่อเล่นชื่อแหม่มครับ
อ๋อ ก็คือแหม่มฟาร์มนะครับเนาะ
แหม่มฟาร์มครับอยู่บ้านดอนสะโฮง
อ๋อ บ้านดอนสะโฮง
หมู่14ตำบลเมืองเดชหลังโกบอน
อ๋อหลังโกบอนเฮา
หลังโกบอนหลังโรงพยาบาลเดชสมเด็จพระยุพราชบ้านเฮาอำเภอเดชอุดมนะครับผม
อ๋อครับครับพี่น้อง ถ้าสนใจเป็ดนี่ก็
อ่า
สั่งได้เลยแม่นบ่พอ
สั่งได้ครับสองแบบ
ขายเป็นโตกับแบบลกขนให้เชือดให้อ๋อ
ทั้งเทื่อก็มีลูกผลิตลูกเองเงี้ยประมาณนี้
เป็นรูปเลือกเองประมาณนี้เนาะครับเนาะ
เพราะว่าจากนี้ก็มีไอ้พ่อแม่พันธุ์อยู่ประมาณ หาแม่นี่50โตว
แม่นี่50โต
พ่อนี่ประมาณ 15จะผลิตลูกเองนะครับ
15 อ๋อครับครับครับ
ผลิตลูกเองเฮ็ดระบบหมุนเวียน
หมุนเวียน
หมุนเวียนคือ ผลิตลูกนี่บ่ซื้อนะครับ จะเอาจากของเจ้าของ
อ๋อ เอาเจ้าของพ่อพันธุ์เอง
พ่อเองจนไปเลี้ยง
พ่อเอง
จนเป็นตัวใหญ่
อืม อ๋อ
แล้วก็เชือดเอง
เชือดเอง
เชือดเองมีทีมงานเชือดมี
อืม มีทีมงานเชือด
ลูกน้องเชือดให้
มีลูกน้องเชือดเนาะครับเนาะ
ครับก็สั่งส่งเขาตามออเดอร์ประมาณนี้ครับเดี๋ยวครับ
ส่งตามออเดอร์ อืมครับครับก็เริ่มต้นนี่เลี้ยงเป็ดมาจากปีเลยครับพ่อนะครับ
ว่ายเลี้ยงมาโดนอะไรครับประมาณ15
บ่
16 ปีเลยครับ
โอ้เป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักครับพ่อ
เป็นอาชีพเสริม
อาชีพเสริมอาชีพแท้ที่ไหนครับท่าน
ครับ อันไอ ไอ้เป็นไอ้ รับจ้างอยู่โรงพยาบาลเดช
อ๋อเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลเดชนะครับอ๋อก็
เฮ็ด แม่นครับผม
หลังจากเลิกงานประจำมาก็มา ดูแลฟาร์มนะพอเนาะ
แม่นแม่นแม่นยามมื้อแลงยามมื้อเช้าครับ
ยามแลงเนาะ โอ้การดูแลเป็นจั่งใดพอนี่
การดูแลก็สิให้อาหารประมาณไอ้เช้าเทื่อหนึ่งแลงเทื่อหนึ่งครับประมาณนี้แหละครับให้น้ำให้อาหารให้หัวอาหารให้ห้ำให้เข้าไปเป็นธรรมดาครับ
อ๋อ โอ้นี่บ่ครับเอาหัวอาหาร
ครับผม
อ๋อให้ไว้จั่งซี้เลยบ่หรือว่าไป็เท
ก สิให้เป็นไ
เอาไปใส่ไอ้
อ้ใส่ห้างใส่หยังมันไว้นะครับผมก็สิกินเองมันนะครับ
อืมแต่อย่างมันได้เนาะ อ๋อ
ม่วนน้อยก็สิให้อีกแบบหนึ่งม่วนใหญ่ก็สิให้อีกแบบหนึ่งนะครับมันหลายแบบ
โอ้เนื้อที่หม้องเลี้ยงเป็ดนี่
อยู่หลังบ้าน
อยู่หลังบ้านนะพอ
ประมาณงานกว่าๆก็สิ
แต่ งานกว่าๆเนาะ
มีทั้งหน้านำ
ทั้งหน้านำ
มันมีสองหม่องนะครับ
มีสองหม้องอ๋อ
ครับครับมีสองหม่อง
ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ
ทั้งหน้าที่บ้านไร่หนึ่งมันจะมีสองหม่องนะครับ
อืม พอให้เป็ดได้ มีหม้อง ออกกำลังกายเนาะ
ครับครับครับประมาณนั้น
ให้เขาแบบใช้ชีวิตแบบเป็นธรรมชาติ
ครับครับครับ
อืมครับเอาแล้วเป็ดอายุส่ำใดพอที่ว่า ขายได้
ขายได้ก็2 เดือนครึ่งขึ้นไปครับเริ่มขายครับครับ
สองเดือนครึ่งก็ได้แล้วอ๋อสองเดือนครึ่งมันประมาณจักโลพอ
2 เดือนครึ่งนี่ประมาณถ้าใส่หัวอาหารคือเราจะเลี้ยงไอ้แบบ speed มันเลยนะให้หัวอาหารอัดเข้าไปเลยนะครับผม
อัดเข้าไปเลยโอ
ครับผม้บ่ได้เลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนนะครับแบบขุนขายโดยตรง
คือผุนไปเลย บ่ได้ประหยัดต้นทุน ผุนขายโดยตรง
ครับผม
อ๋อ
ก็สิประมาณ2 เดือนครึ่ง
สองเดือนครึ่ง
ถึง3 เดือน ถ้าเรื่อยเรื่อย3
อ๋อ
เดือนขึ้นไปแล้วมันก็จะเป็นการเพิ่มต้นทุนเฮา
อ๋อ
มันกินหลายอยู่แต่ว่าน้ำหนักมัน ส่ำเก่านะครับ
อ๋อส่ำเก่าอ๋อพอเลยกะเลี้ยงแบบผุนแล้วขายให้มัน
ประมาณนั้น ขุนแล้วขายให้มันได้ให้มันทัน
ในเวลาสองเดือน
2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนบ่เกิน3เดือน
สองเดือนครึ่งสามเดือนประมาณนี้
บ่เกิน3 เดือนครึ่งประมาณนี้
เพราะถ้าโดนกว่านี้มัน
การเลี้ยงคือการเพิ่มต้นทุนขึ้น
อ๋อมันก็สิลบ
มันสิกะ
<laughs> ก็บ่ถึงกับลบ
ก็ไม่เข้ารูปครับแต่ว่ามันแม่นครับผม
แต่กำไรน้อย อ๋อครับครับโอ้พี่น้องนี่แหละแนวทางการเลี้ยงของเพิ่นครับ
อ่าอ่า ครับ
เฮ็ดจั่งใดให้มีอาชีพแล้วก็ มีรายได้ให้ทันเวลาเนาะ
ครับครับครับอื้
โอ
ม
ครับพอเดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆหม้องเลี้ยงแหน่ครับพอได้
อ่า
เห็น
ตัวนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันนะครับผม
อ๋อครับครับ
นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันก็สิให้อาหารไปทั้งนอก
อ๋อหม้องนี้เนาะ
ให้มันก็หากินเองแน่ม่วน
หากินเองเนาะ
ก็ใส่ อาหารมันก็เป็นพวกห้ำเป็นพวกผสม หัวอาหารเล็กน้อยนะครับผมสิบ่ให้อ้วน
อ๋อครับบ่ให้อ้วนเนาะ
บ่ให้อ้วนหลาย
อืมครับเป็ดนี่เป็ดหยังพอพันธุ์หยัง
เป็ดเป็นเป็ดไอ้ บาบารีลูกผสมนะครับผม
อ๋อบาวารี่เนาะเป็ดขาวบาวารี่อ๋อผสมบ้านเนาะ
แม่นครับบาบารีลูกผสมผสมบ้านครับ ถ้าบาบารีแท้มันจะเป็นไอ้ขาวล้วน
ขาวล้วนไอ้ออกงามๆเนาะ
แม่นครับ แม่นงามๆ
อืมครับอันนี้ก็ใกล้เคียงครับเป็นขาวๆกัน
ใกล้เคียงครับ
โอ
ก็จะส้มกันนะ แต่ว่าก็สิบ่ให้เป็นบ้านตลอดบ่ให้เป็นบ้านเบิด
อืม ไม่เป็นบ้านตลอดเนาะ
อ่า
โอ
นี่
้
มุมนี้จะเป็นไอ้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ตัวนี้ข้างนี้จะเป็น เป็นไอ้ อันนี้จะเป็นไอ้อิหยังกับ ห้างมันครับผม
ห้าง อ๋อ
เดี๋ยวถ่ายกับ
ให้เขา
เป็น
ให้เขาไปไอ้
ให้เขาไปไข่เอาแมนแมนไข่เองโดยสิบ่ใส่ได้เครื่องฟักกับฟักตามธรรมชาติ
พอพันธุ์บ่ไปไข่ไปหยังอ๋อ อ๋อ อ๋อคือพอเลี้ยงแล้วให้ฟักเอง
นี่ ฟักเองฟักเองครับ
แม้แต่ขายก็ มีทีมงาน
ครับมีทีมงาน
เออ
ลูกถ้ามันเกินเฮาที่เฮารับได้ที่เกิน200-300จังซี่เฮาก็สามารถได้ ส่งออกไปทางไอ้หม้องผู้ใดที่เครือข่ายที่ต้องการได้นะครับ
โอ้ แนวโน้มการตลาดก็ดีอยู่แม่นบ่พอตอนนี้
ก็สิว่าดีบ่
ก็
ถามว่าดีบ่ก็เป็นนำช่วงมันนะครับแม่เป็นนำช่วงถ้าช่วงไอ้หน้าแล้งหรือช่วง
พอได้อยู่ เป็นนำช่วงเนาะ อ๋อ
สิเข้าปีใหม่จั่งซี้มันก็จะ
อ๋อโอเคเพราะว่าคนเอาไปฉลอง
โอเคแหน่ แม่นๆครับประมาณนั้นน่ะเขาก็สิ
ไปกินกับครอบครัวเนาะ
แม่นครับผม
อืม
ถ้าเป็นช่วงไอ้หน้าฝนหรือประมาณเข้าพรรษาหรือช่วงอันนี้ก็ สิบ่เท่าใด
อืม สิบ่เท่าใดเนาะ
ครับผม
อ่าโอเค
ตัวนี้เป็นตัวขุนมัน
ตัวพุนบ่พอ
ตัวขุนขาย
อ๋อพุน ขายไปนี่เลย
ครับขุนขายกับอยู่อย่างลักษณะนี้
พุนนี่ให้อาหารจากรอบพอเนี่ย
ให้อาหารสองรอบครับสองรอบครับ
เช้าแลง ใส่เต็มเลย
ครับประมาณ4ถ้วย
สี่ถ้วย
4ถ้วยถ้วยครับประมาณถ้วยกาไก่ประมาณกันอันนี้แหละกลางๆ4 ถ้วยก็
อ๋อ สี่ถ้วย ก็ครึ่งโลเนาะ
4 ถ้วยนี่ประมาณที่กินได้อยู่ประมาณ30ตัว
30 ตัว
พอครับผม
สี่ถ้วยก็ ตีเป็นกิโลประมาณ 3โล
ตีเป็นกิโลประมาณ3โล4 โลครับประมาณ30ตัวให้ซ้ำนี่บ่ให้กินหลาย
3โลเนาะอ๋อ ไม่กินหลายเนาะ
<laughs>
<laughs> กินหลายบ่ได้มัน
มันก็เปลืองเนาะหัวอาหารนะครับผมหัวอาหารแพงๆทุกมื้อ
เปลืองเนาะแม่นแม่นแม่นครับ โอ้ โอเคครับพี่น้อง มีไก่เสริมน้ำ
มีไก่เสริม
ขายไก่น้ำบ่พอเนี่ย
มีไก่เสริมนำ
<laughs> โอ้ครับเลี้ยงเป็นอาชีพได้ครับ
ไปเบิ่งโตลูกข้างหน้า
ไปเบิ่งข้างหน้าครับพี่น้องยังมีอีกฟาร์มหนึ่งครับ
ไปเบิ่งลูกมันที่ขุนไว้
อ๋อไปเบิ่งลูกครับพี่น้องครับ ไปครับ
ลูกมัน
เอาละครับพี่น้องนี่มาเบิ่ง หม่องเพิ่นเพาะพันธุ์เป็ดน้อยครับหม่องนี้คือหม่องเริ่มเลี้ยง
จะขุน
ตัวน้อยๆครับแล้วก็ผุนน้ำ
จะขุนไปเป็นรุ่นนะครับ
โอ้
จะขุนไหนตัวนั้นจะเป็นอีกรุ่นหนึง
อ๋อคุณเป็นรุ่น
ตัวนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึง คือจะเฮ็ดให้มันต่อเนื่องนะครับสิบ่ให้มันขาด
อืม อืมครับ
จะให้มันสามารถหมุนได้ไผมาซื้อลูกค้ามาซื้อ ก็คือมีตลอด
มีตลอดนะพ่อ
ครับผม
โอ้
จะมี อีกรุ่นหนึงสิรุ่นน้อยก็แบบขุนไล่ๆกันขึ้น
รุ่นนี้ไอ อายุเท่าไหร่ครับพ่อเนี่ย
นี่ประมาณเกือบเดือนแล้วครับนี่
เกือบเดือนแล้วเนาะโอ
ครับผม้
เป็ดบาวารี่ผสมเป็ดบ้าน
ตัวนั้นก็ประมาณ2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่งเนาะครับ
โอ้ยบ่แม่นประมาณเดื
ประมาณเดือนน้อยๆ
อนกว่าเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งเนาะ
ประมาณ
อันนี้ก็เกือบสองเนาะ
ครับประมาณเกือบ 2ครับ
มาเบิ่ง อ๋อเป็นรุ่นๆไปเลย
เป็นรุ่นจะไล่กันขึ้น
ไล่ๆกันขึ้นอืม
อ่า
มันใหญ่แล้วจับไปคอกพุ่นบ่พ่อ
บ่ครับอย่าปล่อยมันก็จะเฮ็ดมันจะ
เอาไว้นี่เลย
ก็จะไว้นี่ก็สิไปเอาตัวนี้ตัวนี้สิออกมานี่ตัวทางนั้นก็สิเอาไปทางนั้น
โอ้ครับครับครับ
นี่จะมีอีกรุ่นหนึ่งอยู่หั่นครับ
อืม
ครับ ได้บ่ล่ะ อันนี้ก็ยนน้อยนี่ออกไหมในท่อนี่ครับผม
อันนี้ออกใหม่ โอ้
<laughs> แสง
ก็คือบ่ออยู่นี่เลี้ยงอยู่นี่เลย
แม่นครับบ่มาจากหุ่น
บ่มาแตะพุ่นอ๋อ
บ่มาจากท่อนั่นทั้งนั้น เอามาลงท่อนี่ไว้อนุบาลครับตัวนี้จะประมาณ
แล้วเอามา
อาทิตย์หนึ่งก็ลง
อ๋อ
คอกใหญ่
ลงคอกใหญ่
ครับกินเงียเป็น
ก็คือทุกขั้นตอนนี่จบอยู่กับฟาร์มพ่อเบิดเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับตัวนี้เบิดเลย
อืม
เชือดก็อยู่นี่
เชือดอยู่นี่
แม่นครับมีลูกค้าทั้งอื่นออเดอร์มาก็
ออเดอร์มากอะ
ส่งให้เขา
ส่งให้เขาเนาะโอ
ครับจะมีต่างอำเภอเขาบางเทื่อเขาก็มาหา
้ โอ้ต่างอำเภอก็
ก็มาก็มี
ออเดอร์มา
แม่นมา
โอ้ แสดงว่าขายออนไลน์นะหมอพอเนี่ยถ้าตามอำเภอมาเนี่ย
แม่ครับผม
อ๋อ
ลงเพจขายจะมีกลุ่มของอันนี้อยู่
ลงเพจขาย อ๋อกลุ่มเป็ดเนาะพอเนาะ
ครับกลุ่มเพจครับ
โอ้ครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นมีไก่เนาะ
ไก่เสริม <laughs> เออ
<laughs> แถมไก่เสริมแต่ว่ามีออเดอร์เขาก็ขาย
ขายครับขายถ้าได้
ขายคือกัน
เวลามันหรืออายุมันพอก็ขาย
อืม โอ้ครับพี่น้องนี่แหละ โอ้คนเฮ็ดเกษตรนี่แค่เสริมนะครับนี่ <laughs> ครับ
<laughs> เสริมเรียนไป
แค่ขนาดเสริมนะครับพี่น้องเนี่ยอาชีพหลักเพิ่นทำงานอยู่
อ่า
โรงพยาบาลเดชครับพี่น้องเพิ่นก็เสริมจากงานประจำมาโอ้ถือว่าก็
อ่าอ่าอ่า
มั่นคงอยู่ครับ
อ่า
ก็ซอยเสริมไปนะพอเนาะ
ครับผม
เฮ็ดให้เฮามีรายได้หลายช่องทางพี่น้องครับ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ถือว่า เป็นแนวทางเป็นตัวอย่างที่ดีครับพี่น้องครับ โอ้ครับผม โอ้เอาละครับมื้อนี้พอเพิ่นกับพาเบิ่งทั่วๆเห็นทั้งสองฟาร์มใหญ่ครับฟาร์มน้อยที่อนุบาล
<laughs> ครับ
นอกจากหันก็มีปลูก มะนาว
ครับนี่บักนาวเสริมแน่บักเผาวแน่ไปแล้วมี
โอ้เฮ็ดเกษตรผสมผสานเสริมเลยเนาะ มะพร้าวเนี่ย
มีหลายอย่างตอนนี้ผมเฮ็ดหลายเด้
มะนาวนี่ก็ขายนำแม่นบ่พ่อเนี่ย
บักนาวแพงครับปีนี้
บ่โอ้
ปีครับปีนี้แพงอยู่บักนาวโอเคอยู่ครับปีนี้
เอาไปขายนำเนาะ นี่พอ
ปี 66ปีนี้บักนาวดีอยู่
เฮ็ดเกษตรผสมผสาน
ราคาดีครับพอได้
นอกจากเลี้ยงเป็ดกับปลูกมะนาวปลูกใส่
อ่า ใส่ทอ
ท่อเลยครับพี่น้องครับ
ครับ
เป็นการปลูกแบบ ที่ นิยมกันเลยครับ
อ่า
ดูแล
มันได้หลายปีแล้วล่ะเนี่ยบักนาวม่วนนี่
อะไรพี่ เป็ดกับเขาวิไข่ครับพี่น้องโอ้ย
<laughs> หาหมองอยู่ไป
<laughs> ดีครับครับ
ครับ
เงินหลายเอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ เห็นฟาร์มแล้วก็ได้เป็นแนวทางนะครับก็ได้ความรู้ในการดูแล
อ่า
และก็การเลี้ยงเป็ดนะครับว่าแนวทางมันเป็นอย่างไรนะครับ
อ่า อ่า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายครับที่ให้ข้อมูลครับผม
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ขอบครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ